เธอเดินทางมาเหนื่อยๆเดี๋ยวฉันเช็ดเหงื่อให้ก่อนนะ
แต่ฉันว่าเช็ดเหงื่ออย่างเดียวมันคงไม่พอหรอกนะเนื้อทอง ดูสิ แต่งตัวก็ยังไม่เรียบร้อยเลย คำว่าเพื่อน มันหายไปตั้งแต่วันที่พวกฉันได้ดีแล้ว
CvM Film
ตั้งแต่เรียนจบมายังหางานทำไม่ได้เลย จะเอายังไงต่อกับชีวิตดี
นั่นน่ะสิ วันนี้ก็เดินหางานทั้งวันแล้ว ยังไม่มีที่ไหนเรียกเราเลย ฉันปวดขาไปหมดแล้วเนี่ย
เหนื่อย ไม่นานเดี๋ยวก็หาย แต่ถ้าเราไม่สู้แล้วยอมแพ้ เราอาจจะพลาดโอกาสดีๆในชีวิตไปก็ได้นะ มามา มากินข้าวกัน ไม่เป็นไร พวกแกกินกันเลย เดี๋ยวฉันกินผักเอาก็ได้
เที่ยงนี้เลือกไม่ถูกเลยอะว่าจะกินชานมหรือว่ากินเค้กดี แกว่าไงอะเนื้อทอง
อืม ก็กินทั้งสองอย่างเลยสิ เงินเดือนเพิ่งออกจะอดไหม
โยกเนื้อทอง
ว่า แกมาทำอะไรที่นี่อะ
ไม่เจอกันนานเลยนะ พอดีฉันว่าจะมา
อย่าบอกนะ ว่าแกจะมาสมัครงานที่นี่อ่ะ ทำไม ผลไม้ที่สวนบ้านแก มันขายไม่ได้แล้วหรือไงฮะ
อ๋อแล้วก็อย่าหวังให้พวกฉันฝากงานให้นะ ที่นี่คนเต็มไม่รับเพิ่มแล้ว เสียใจด้วยนะจ๊ะ
เปล่านะ ฉันแค่แวะมาทักทายเอง ทำไมพวกเธอพูดแบบนั้นล่ะ ลืมไป